ดูดครับ ดูด LM แดงครับ ก็เคยลองเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้ครับ เห็นเพื่อนดูดก็ต้องดูดตาม
พ่อแม่รู้
ว่าไหมพ่อแม่
พ่อแม่ก็ไม่ว่าช่วงแรกๆว่าหลังๆก็เอื่อมไม่ว่าไม่คิดที่จะเลิกนะแต่ถ้าให้เลิกก็เลิก
ดูดครับก็ตามเพื่อนพี่ ตอนเด็กๆไงไม่เลิกไม่อยากเลิกกลัวแต่มันคงไม่เกิดกับผมหรอก
จากเสียงสัมภาษณ์ของน้องแวน น้องเบส และน้องไมค์จะเห็นได้ว่า การสูบบุหรี่สำหรับเด็กวัยรุ่นนั้น ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่เด็กวัยรุ่นทั่วไปกำลังนิยมทำกัน โดยสาเหตุของการสูบบุหรี่นั้น เกิดจากความคึกคะนอง อยากรู้ อยากลอง และเพื่อให้เข้ากับกลุ่มเพื่อน ในปัจจุบันคนในสังคมไม่เคยกลับมาคิดเลยว่า การที่เด็กวัยรุ่นนั้นสูบบุหรี่กำลังเป็นปัญหาสังคมที่กำลังก่อตัวและขยายวงกว้างมากขึ้น นายแพทย์ชยพรรุ่งโรจน์สกุลกล่าวว่า จากผลสำรวจพบว่า มีจำนวนเด็กไทยติดบุหรี่เพิ่มขึ้นวันละ 1,000 คน และกำลังเพิ่มปริมาณมากยิ่งขึ้น
ปัญหาของเด็กสูบบุหรี่ ผมมองว่าปัญหาเนี้ย มันกำลังเป็นปัญหาใหญ่ ในสังคม
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย จากผลสำรวจเนี่ย เขาแสดงให้เห็นว่าเด็กไทยเนี่ย กำลังเริ่ม ติดบุหรี่ เพิ่มขึ้นวันละประมาณ 1,000 คน
ค่ะ
และเด็กที่อายุเฉลี่ยอยู่ในช่วง 15-18 ปีเนี่ยเป็นเด็กที่สูบบุหรี่ถึง 400,000 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี้ยกำลังขยายวงกว้างมากขึ้นในสังคมไทย
อืม
และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่านิยมแบบผิดๆความเชื่อแบบผิดๆคิดว่ามันเท่
ค่ะ
มันเจ๋งกว่าคนอื่น
ค่ะ
สาเหตุหลักของการเริ่มสูบบุหรี่ของวัยรุ่นไทยก็คือค่านิยม ความเชื่อแบบผิดๆ และสิ่งที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นมากที่สุดก็คือเพื่อน เด็กบางคนสูบบุหรี่เพราะเพื่อนชวน สูบตามเพื่อน หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ยังสูบกันทั่วไป จึงทำให้เกิดความคิดที่ว่าเป็นเรื่องธรรมดา ตนเองผิดตรงไหนถ้าสูบบุหรี่ น้าสรพงษ์ได้เล่าว่าลูกชายเริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่มัธยมปลาย โดยทำได้เพียงแค่การตักเตือน
มีครับมีผู้ชายครับเรียนมปลายครับมปลายเรียนอยู่โรงเรียนตรงนี้เองเคยจับได้ว่าสูบนะก็ต้องตักเตือนอ่ะวัยรุ่นมันเชื่อเพื่อนนะมันไม่ค่อยเชื่อเราหรอกมันเชื่อเพื่อนมากกว่าเราก็ต้องตักเตือนได้แค่ตักเตือนอ่ะ เราทำอะไรมากไม่ได้แล้วโอ้รู้สึกแย่นะผมนี่เมื่อก่อนดูดตอนนี้ต้องเลิกดูดเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาได้กินบุหรี่นี่แย่มากเลย แล้ว รู้สึกไม่ดีไม่ดีเลยอะแล้วยิ่งเจอวัยรุ่นบางทีเดินผ่านเจอวัยรุ่นดูดบุหรี่นี่รับไม่ได้ ครับ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
เด็กที่สูบบุหรี่เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีผลกระทบที่ตามมา คือเรื่องของสุขภาพและการเสียบุคลิก ในเรื่องของสุขภาพนั้นก็จะก่อให้เกิดโรคเรื้อรังได้ อาทิเช่น หัวใจ หลอดเลือดอุดตัน ถุงลมโป่งพอง มะเร็ง และเสียบุคลิก เช่น มีกลิ่นตัวที่แรง มีกลิ่นปาก และมีลมหายใจที่เหม็น เป็นต้น ซึ่งส่งผลต่อความมั่นใจในตนเอง นายแพทย์ชัยพรได้อธิบายว่า การสูบบุหรี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โรคมะเร็ง แต่มีอีกหลายโรคร้ายแรงที่อันตรายเช่นกัน
เด็กเหล่านี้ส่วนใหญ่จะคิดว่าการสูบบุหรี่เนี่ย จะทำให้เกิดแค่โรคมะเร็งปอดเพียงโรคเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันยังสามารถเกิดโรคถุงลมโป่งพอง ก็โรค เสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็เป็นได้ และยังมีมะเร็งในช่องปากอีก และยังสามารถเป็นโรคได้อีกเยอะแยะเลย ซึ่งบางทีเนี่ยเขา ไม่เคยศึกษาลงไปลึกๆเนี่ย เขาจะไม่รู้ว่าโรคเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นได้
การสูบบุหรี่นั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้สูบเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้ผู้คนรอบข้างมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมากกว่าผู้สูบ เพราะฉะนั้น การสูบบุหรี่ในวัยเด็กจึงมีผลกระทบระยะยาว เนื่องจากการสะสมของสารที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ เป็นเวลานาน ทำให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ เกิดการเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้น และจากการที่ผู้ใหญ่ในสังคม ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้ ก็ยิ่งทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศ เพราะเด็กวัยรุ่นนั้นคืออนาคตของชาติ การสูบบุหรี่นั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้สูบเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้ผู้คนรอบข้างมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมากกว่าผู้สูบ เพราะฉะนั้น การสูบบุหรี่ในวัยเด็กจึงมีผลกระทบระยะยาว เนื่องจากการสะสมของสารที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ เป็นเวลานาน ทำให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ เกิดการเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้น และจากการที่ผู้ใหญ่ในสังคม ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้ ก็ยิ่งทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศ เพราะเด็กวัยรุ่นนั้นคืออนาคตของชาติ ทางออกปัญหาในเรื่องนี้ก็คือผู้ปกครอง ผู้ใหญ่ในสังคม หันมาช่วยกันดูแลเยาวชนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ และปัญหานี้จะหมดไป หากมีการช่วยกันรณรงค์เลิกบุหรี่อย่างจริงจัง โดยการวางเป้าหมายไว้ล่วงหน้า ลงมือปฏิบัติ ถือคำมั่นไม่หวั่นไหว ห่างไกลสิ่งกระตุ้น ไม่หมกมุ่นความเครียด จัดเวลาออกกำลังกาย ไม่ท้าทายบุหรี่ และอย่าท้อใจ รวมถึงอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ กำลังใจจากครอบครัวนั่นเอง